สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มีงาน DIY มานำเสนอนะครับ วันนี้จะเป็นชุดให้น้ำไก่นะครับ ชุดให้น้ำไก่ หรือว่าพี่น้องที่เลี้ยงพวกหนู หนูนานะครับ แล้วเราจะทำนะครับ ไว้สำหรับให้อาหาร ให้น้ำนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเปลี่ยนบ่อยนะครับ ก็สามารถที่จะเอาเนี่ยแบบนี้นะครับ ไปสวมใส่นะครับ เจาะท่อซีเมนต์นะครับ ที่เป็นวงท่อเนาะ แล้วก็เอาไปคร่อมนะครับ แล้วก็ใช้ใส่ข้อต่อลงไปนะครับ ในรู แล้วก็ขันสองตัวนะครับ สวมเข้าไปนะ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับ ทำง่ายๆนะครับ เราจะใช้ตัวนี้ผมใช้ข้อต่อนะครับ ข้อต่อเกลียวหนึ่งตัวนะครับ งอ 90 องศานะครับ เป็นข้อต่อ 3/4 หรือว่า 6 หุนนะครับ 6 หุนนะครับ ฝั่งนี้ก็ข้อต่อนะครับ 6 หุนออก 1 นิ้วนะครับ เป็น 90 องศานะครับ ข้อต่อ 6 หุนออก 1 นิ้วนะครับ 90 องศา หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ท่อ PVC 6 หุนนะครับ สองเส้น ตัวนี้ผมใช้ตัวที่เหลือใช้นะครับ ที่เหลือเรามา DIY เอามาดัดแปลงมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ 90 องศานะครับ แบบนี้นะฮะ นะครับ ก็เอามาสวมใส่ครับ สวมนะครับ ให้แน่นเนาะ แต่ถ้ากลัวมันมีน้ำซึมน้ำรั่วก็สามารถทากาวได้นะครับ แต่ก็ดูให้มันตรงนะครับ นะ ผมจะสวมนะครับ จะทำให้พี่น้องดูโดยที่จะไม่ได้ทากาวนะครับ จะไม่ได้ทากาว แบบนี้ครับ นี่ก็สวมเข้าไปนะครับ ประมาณนี้ สวมครับ สวมปั๊บ ตัวนี้ครับ ข้องอ 90 องศา 6 หุนออก 1 นิ้วนะครับ เล็งให้มันเสมอกันนะครับ แล้วก็ยัดให้มันแน่นพอสมควรนะครับ มันแน่นเนาะ แล้วเล็งดูครับ เล็งดูมันตรงได้นะครับ ตัวนี้ผมใช้เศษไม้ เศษไม้นะครับ เราก็มีตัวจับท่อนะครับ นะ จับท่อนะครับ ให้มา ซื้อมาสองตัวครับ ก็ไป ที่ผมใช้ตัวนี้เพราะว่าเวลาเราวางมันจะได้รับน้ำหนักได้ดีนะครับ เนาะ น็อตนะครับ ใช้น็อตเจาะไม้นะครับ น็อตเจาะไม้เนาะ ปลายแหลมนะครับ มาก็ผมทำรูแล้วนะครับ ตัวนี้ยึดเลยนะครับ ยึด ยึดไปครับ โอเค ตัวนี้ครับ นี่ก็ยึดเหมือนกัน ฝั่งนี้ครับ โอเค ฝั่งนี้ครับ ก็ยึดเหมือนกันเนาะ นี้ อยู่แล้ว ตรงแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ ผมจะให้ คือทางนี้จะทางที่พวกหนูหรือว่าพวกลูกไก่นะครับ จะกินน้ำฝั่งนี้นะครับ นะฮะ ทีนี้ผมเอาขวดมาสองอันนะครับ เป็นขวดแก้วนะครับ กับขวดพลาสติกนะครับ ข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับ ถ้าเป็นขวดพลาสติก เวลาเราเทไปนะครับ เราเทเนาะ แบบนี้ปั๊บนะครับ น้ำอยู่ครับ แต่เวลาเขากินนะครับ เวลาไก่หรือว่าหนู เวลาเขากินน้ำลดไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ตัวนี้มันจะแบนไปเรื่อยๆ ครับ นะ มันจะแบนครับ เขาจะแบนนะครับ แต่ถ้าเราใช้เป็นตัวนี้ครับ เป็นขวดแก้วนะครับ ขวดแก้ว เวลาเราใส่เข้าไปนะครับ เขาก็จะลดปกติครับ แต่ว่าตัวนี้นะฮะ ตัวขวดก็จะไม่แบนนะครับ ก็จะยังคงอยู่อย่างนี้เลยนะครับ มันสะดวกกว่านะครับ แล้วก็มันรับน้ำหนักได้ดีนะครับ มันจะไม่เอนซ้ายไม่เอนขวานะครับ เวลาเขาชนเนาะ ไม่มีปัญหานะครับ ก็แนะนำให้ใช้เป็นขวดแก้วนะครับ ตัวนี้เป็นขวดน้ำเฮลซ์บลูบอยเนาะนะครับ ก็ลองไปทำใช้กันดูนะครับ เนี่ยฮะ ตัวนี้เห็นไหมครับ อยู่ปกติเลยนะครับ นะ พร้อมใช้งานครับ ตัวนี้เอาไปให้น้ำไก่ได้เลยนะครับ สะดวกมากนะครับ สนใจทำไปใช้ก็เอาไปลองทำใช้กันดูนะครับ วันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ